อำเภอแม่แจ่มอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง ถ้าเราเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่มาอำเภอแม่แจ่ม โดยใช้เส้นทางหลัก จะผ่านอำเภอจอมทอง อำเภอฮอด แล้วจึงแยกเข้าอำเภอแม่แจ่ม หรือถ้าเราเลือกใช้เส้นทางแยกจากอำเภอจอมทองขึ้นดอยอินทนนท์มาประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร จะมีทางแยกลงจากดอยอินทนนท์ไปอำเภอแม่แจ่ม มีระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเช่นกัน เส้นทางนี้จะสะดวกรวดเร็วกว่า จากตัวอำเภอแม่แจ่มที่เป็นชุมชนไม่ใหญ่นัก ออกนอกเมืองไปไม่นานก็จะถึงสวนป่าแม่แจ่ม สวนป่าแม่แจ่มมีที่พักบริการ บรรยากาศดีโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่บนภูเขา อากาศเย็นสบาย ถ้าใครคิดอยากจะใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติที่สงบ อากาศเย็นสบาย วิวบนภูเขา สวนป่าแม่แจ่มก็เหมาะมากที่จะเดินทางมาพักผ่อน และใช้เวลากับธรรมชาติที่สวยงาม เดินทางเข้าที่พักก็เย็นย่ำใกล้ค่ำแล้ว เราก็เดินเล่นชมวิวทิวทัศน์สวนป่าแม่แจ่ม ที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่สองข้างทาง เดินไปที่จุดชมวิวสวนป่าแม่แจ่มยามเย็น มองเห็นวิวภูเขาสลับซับซ้อนสุดสายตา อากาศเย็นสบาย บรรยากาศยามเช้าที่เรียกว่าอากาศหนาวเลย จุดชมวิวแม่แจ่มก็มีจุดเดียวทั้งยามเย็นและยามเช้า เช้านี้สายหมอกบางๆพัดผ่าน อากาศหนาวเย็น ธรรมชาติเงียบๆ บรรยากาศเรียบง่ายที่สวนป่าแม่แจ่มแม่แจ่มมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง แต่ยังมีพื้นที่ราบติดเชิงเขา เป็นพื้นที่ปลูกข้าวของชาวบ้าน อยู่ในพื้นที่รอบๆตัวเมืองแม่แจ่ม วิวนาขั้นบันไดแม่แจ่มก็สวย เดี๋ยวเราไปเที่ยวด้วยกันนะ